สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมไทรใบสักนะครับซึ่งก็เป็นไม้ที่ มีใบที่สวยงามครับใบใหญ่แล้วก็แข็งนะครับเงามันนะครับสามารถปลูกได้ทั้งแดดจัดนะครับและก็ ปลูกได้ในอาคารในร่มในห้องนะครับพวกท่านใดมีคอนโดมี ห้องโถงบ้านก็ไปปลูกไว้ได้ครับ มาดูวันนี้จะ พูดเรื่องการขยายพันธุ์ด้วยการตอนนะครับก็จะพามาดูต้น ที่ทำการตอนไว้นะครับนี่ครับ การตอนไทรใบสักนะครับก็จะเป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพดีนะครับคือเราสามารถตอนได้เป็นต้นที่ใหญ่นะครับและก็ รากออก ง่ายมากนะครับและก็เยอะมากนะครับ ผมจะตัดนะครับตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับรากเต็มไปหมดเลยนะครับตัวนี้รากแข็งแรงมากๆแล้วนะครับตอนไปประมาณ1เดือนนะครับ จริงๆประมาณ20วันก็จะมีรากเยอะแล้วนะครับนี่ก็ ตอนทิ้งไว้ประมาณ1เดือนนิดๆนะครับรากเต็มเลย ส่วนพวกนี้นะครับก็เป็น นี่ครับเป็นต้น ที่ผมทำการ ขยายพันธุ์ด้วยการตอนนะครับแล้วก็มาปลูกนะครับ โตไวมากนะครับใบใหญ่โตไวนะครับพวกนี้ เราสามารถที่จะ ตอนซ้ำได้นะครับแต่กิ่งที่เราตอนไปแล้วนะครับ นี่ครับแต่เราจะรอให้เนื้อไม้ตรงนี้ มีความแข็งแรงกว่านี้หน่อยนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นเนื้อไม้ที่อ่อนเกินนะครับ ถ้าจะเป็นส่วนล่างนี่ก็ พอดีตอนนะครับเท่านี้แต่ถ้าเราตอนนี้นะครับมันจะทรงนี้ก็จะไปเตี้ยเกินไปนะครับ ให้มันสูงกว่านี้ค่อยตอนนะครับ นี่ก็เป็นต้นหนึ่งที่ผมตอนแล้วก็ลงปลูกนะครับ แล้วมันจะโตไวมากเลยนะครับนี่ครับ วัสดุปลูกที่ใช้ก็จะเป็นมะเปลือกมะพร้าวสับขุยมะพร้าวแล้วก็ดินปลูกผสมกันนะครับ ส่วนมากนะครับ นี่ก็เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับซึ่งทำการตอนไปนะครับ ก็กำลังแตกกิ่งออกมาใหม่นะครับ เราค่อยตอนอีกทีหนึ่งนะครับพวกนี้ทำขยายพันธุ์ได้ไม่รู้จบจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ทำการตอนขยายแล้วนะครับ ก็มีการแตกขึ้นมาแบบนี้นะครับมีแตกยอดใหม่นะครับ ก็เราก็ทำพันธุ์ได้ต่อ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ต้นที่เราทำการตอนออกมานะครับ ต้นจะใหญ่ไวมากเลยนะครับนี่ครับ ดูจากต้นแม่พันธุ์นะครับต้นแม่พันธุ์เป็นเท่านี้นะครับ แต่พอเราตอนออกมาปลูกนะครับ โตแซงแล้วนะครับ ใบใหญ่แล้วก็ใบเขียวมันแข็งแรงมากนะครับ การขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะใช้การ ตัดใบไปชำนะครับ ก็ เวลาตัดใบไปชำนะครับ ควรจะตัดให้ติดลำต้นไปด้วยนะครับ ถ้าตัดตรงนี้นะครับ จะตัดก้านใบอย่างนี้ไปชำเลยนี่ไม่ได้นะครับ มันได้นะถ้าจะว่าได้ก็ได้นะมาดูที่ว่าได้ยังไง นี่นะครับคือการตัดชำใบที่ก้านใบแล้วก็ไปปลูกเลยนะครับ ที่ได้ก็คือมันก็มีรากนะครับ นี่ครับมีรากออกมาแล้วก็ไม่ตายด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่แตกเป็นยอดขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะครับพวกนี้ เราทำเล่นๆสนุกๆได้นะครับแต่เราจะไปทำ เพื่อให้เขาสวยงามขึ้นแล้วก็เป็นต้นใหม่นี่ไม่ได้นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ งั้นถ้าจะขยายพันธุ์ด้วยการตัดชำนะครับ ชำใบได้แต่ต้องมีส่วนติดลำต้นด้วยนะครับซึ่งก็จะเหมือนกับการทำ พวกยางอินเดียนะครับก็จะใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ชำต้องมีการติดลำต้นไปด้วยนะครับ ต้องเตรียมไม้ไว้ด้วยนะครับไว้มัด พยุงไว้นะครับ อันนี้ผมเติม วัสดุปลูกก่อนนะครับของผมใช้ตอนนี้ก็ มีมะพร้าวสับนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็มีดินปลูกนะครับดินถุงผสมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยซื้อต้นไม้แล้วก็เห็นมีเฉพาะขุยมะพร้าว หรือเปลือกมะพร้าวสับนี่ก็เพราะว่า อย่างหนึ่งเป็นความสะดวกของร้านต้นไม้นะครับวัสดุหาง่ายและก็เวลาขนส่งนะครับ ก็จะมีน้ำหนักเบานะครับเขาเลยนิยมใช้กันนะครับ รากเยอะๆนะครับก็ค่อยๆแกะนะครับ ควรจะใช้มีดค่อยๆกรีดออกนะครับ รากมางามแบบนี้ ถ้าทำขาดนี่เสียดายเลยนะครับ ถ้าเป็นการขยายพันธุ์เพื่อให้ได้ต้นใหญ่ ใช้งานไวๆนี่การตอนกิ่งจะ ได้ผลดีกว่าการปักชำเยอะเลยนะครับ ตอนแป๊บเดียวก็ได้ใช้ต้นใหม่แล้วนะครับได้ต้นใหม่ไป ใช้ประดับตกแต่งนะครับหรือจะขายก็ ส่งเป็นกิ่งตอนนี้ก็ยังสามารถส่งได้นะครับถ้าจะทำขายนะครับ นี่สำคัญมากนะครับก็คือต้องมีไม้ปักพยุงนะครับ มาปักข้างๆนะครับ ก็เวลาปักลงไปก็ระวังหน่อยครับอย่าไปให้เป็นแทงตุ้มตอนให้รากขาดนะครับ ให้ปัก ห่างออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ ต้นไม้เรานี่นิ่งๆนะครับ รากจะได้เกาะไวนะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากขยายพันธุ์ไทรใบสัก ผมก็แนะนำให้ทำการลองตอนดูนะครับตอนกิ่งนี่ก็จะทำไม่ยากนะครับและก็ได้ผลไวนะครับ หรือถ้าใครอยากทดลองการ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะครับก็ ต้องตัดให้มีส่วนที่เป็นลำต้นด้วยนะครับให้มีข้อของต้นด้วยนะครับ ถึงจะเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ